เอาละครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ กับ One Punch Man The Strongest นะครับผมมาเป็นยังไงบ้างครับ จากคลิปล่าสุดที่ผ่านมานะฮะโกเคสึของเรานะฮะโกเคสึเนี่ยไม่เท่าไหร่นะฮะไม่ใช่ประเด็นเลยนะประเด็นก็คือนะฮะสุ่มเซตอุปกรณ์สีส้ม โอ้โห มันทำให้ฝังใจผมมากเลยนอนไม่หลับมา2 คืน เก็บสะสมมา แล้วพอมาเปิดไม่ได้อะไรเลย ความเกลือนะฮะ ความเค็มโอ้โห เต็มตัวไปหมด นะฮะ ดังนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไม่สุ่มมาแล้ว ก็พูดไปงั้นแหละฮะเดี๋ยวไง ผมก็ต้องทำการเก็บอุปกรณ์สีส้มนะ แล้วก็มาสุ่มกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพื่อนๆชอบเหลือเกิน ชอบกันเหลือเกินนะฮะ ถ้าผมเกลือเนี่ยรู้สึกมีความสุขไง happy ซาดิสนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปลุยกับโกเคสึของเราสักหน่อยนะฮะ หลังจากที่เราอัพเป็น 5 ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทดสอบกันนะฮะในเซตอุปกรณ์ทั้ง 3 แบบที่เราจะมาลุยทดสอบให้เพื่อนๆดูกัน นั่นก็คือ1นะฮะโจมตีกันแบบล้วนๆเลย เดี๋ยวผมจะลาก อุปกรณ์โจมตีมาเลยจากของกาโร่มาใส่นะฮะ เอาแบบเต็มๆ วัดจัด damage กันให้เต็มๆไปเลยนะ แล้วก็เอาพวกการ์ด buff ที่เป็น damage นี่ attack ของโบลอสมาใส่ แล้วดูว่าเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะฮะ กับ 2 ลูกครึ่งนี่ลูกครึ่งควบ 2 ทุยไม่ใช่บอลนะฮะ ไม่ดีไม่ดีนะครับ ไม่ดีไม่ดีนะฮะน่าลูกครึ่งนะฮะลูกผสมระหว่างโจมตีนะ แล้วก็HP เพราะว่าผมมีการ์ด buff อันนี้เป็นโจมตี2อันอันนี้เป็น HP กันหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งนะ ทิ้งไปเลย โจมตีเราทิ้งไปเลย เราจะเป็นแท้งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาของเซตสูตรนี่ของ ด้วง มาใส่นะ แล้วก็เอาการ์ด buff ที่เป็น HP ของด้วงมาใส่ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองดูเลยว่าอันไหนจะเด็ด อันไหนจะเจ๋ง และอันไหนจะอึดถึกทน พอที่เราจะเป็น โกเค็ทสึสายแท้งในวันข้างหน้าเอาละนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองกันที่เอาอะไรก่อนดี ลองกันที่เซตโจมตีกันแบบหนักๆกันก่อนเลยดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย และนี่นะฮะก็คือนะครับโกเค็ทสึสายต่อสู้แบบเต็มตัวไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผมได้เอา เซตอุปกรณ์ของกาโร่มารวมๆใส่กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบ damage โจมตีล้วนๆเลยนะ แล้วก็ติด damage คิมาให้หน่อยเผื่อที่แบบจะได้คิกันแบบหน้าจังๆกันไปเลยนะครับผม แล้วก็การ์ด buff เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอา ตรงนี้นะฮะของสายต่อสู้ของโจมตีมาได้ เพราะว่า ไม่มีการ์ด buff ของสายต่อสู้ที่เป็นของฝั่งปีศาจเลยนะครับผมเพราะว่าของสายปีศาจอีกตัวหนึ่งของสายต่อสู้ก็เป็นด้วง ดังนั้นของด้วงมันเป็น HP นะครับผมดังนั้นไอตัวการ์ด buff ก็ต้องเป็นอันนี้ไปนะ นี่เป็นโจมตี2อันแล้วก็เป็น HP อันหนึ่งนะครับผมดังนั้นตอนนี้นะฮะพลังของโกเคสึเราโอ้โหเป็นไง5.9 ล้านเลยนะเกือบ6 ล้านแล้วนะพลังรวมแล้วก็ ตอนนี้ทำให้พลังโจมตีเราขึ้นไปถึง 750,000ผมเกือบจะพูด7.5 ล้านอีกแล้ว750,000นะครับ HP เราอยู่ที่3.2 ล้านเหมือนเดิม ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า พลังโจมตีของมันนะฮะแบบเน้นๆเนี่ยจะสักเท่าไหร่กันเชียวจะแน่แค่ไหนกันเชียวโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับกับสายโจมตีเต็มพิกัด โกเคสึจอมลุย เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับผมในรอบแรกนะครับผมในโกเคสึสายโจมตีเต็มๆนะฮะเราจะตั้งให้โกเคสึโจมตีฝั่งเดียวเลยนะไม่ให้ตัวอื่นใส่ skill เลยนะครับผมเอาออกให้หมดเอาออกให้หมดมาเขาเปิดมาก่อน2ตัวนะแล้วก็ตามด้วยกาโลกาโลไป skill นะมาหมัดโกเคสึของเรานะฮะสายโจมตีล้วนๆไปไง16 ล้านโอ้โห damage ถึงว่าโอเคเลยนะ16 ล้านนี่สายโจมตีเต็มๆแล้วนะแต่เมื่อกี้รู้สึกจะยังไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่นะฮะผม มาทีนี้เราจิ้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนวนมาถึงโกเคสึเราอีกรอบหนึ่งอ้าวด้วงเขาเรียบร้อยไปแล้วนะฮะแล้วก็มาถึงนี่เกโลจิ้มไปเตะเข้าไปนอนไปแล้วนะฮะเหลือกาโร่ตัวเดียว มา กาโร่มาปล่อยหมัดมาได้โรคมา ปล่อยหมัดปากเข้าไปเท่าไหร่ โอ้โห5 ล้านมาโกเคสึเรายังสบายสบายสบายก็มานะฮะ ปืบเข้าไป ยังไม่ตายอีกติดไม่ย่อท้อนะฮะซอมบี้แมนเขาลุกขึ้นมากันหนำสะบั้นแขนปากก็ให้ รีเลือดไปอีกรีเลือดไปอีกด้วงต่อยธรรมดาเข้าไปนะเกโลชี้เป้าชี้เป้าไป มากระโดดเตะหน้าไป บากเขาให้ยังไม่ตายอีกทุบเข้าไปตายอีกทีนะฮะเรียบร้อยนะครับผมนี่คือโกเคสึสายโจมตีของเราไปเดี๋ยวเราทดสอบอีกรอบหนึ่งนะฮะเผื่อว่ามันจะ cri หรือว่าอะไรจะ damage จะเพิ่มขึ้นไหมนะฮะลองอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันเอาละฮะแล้วเข้ามาถึงรอบที่2นะครับผมของโกเคสึสาย damage ของเรานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาเปิดด้วยแทงท็อปโอบรัดอีกแล้วเอาโหติดโล่อีกแล้วนะต้านทานเลยทีนี้แล้วก็ตามด้วยอะตอมิกเขาตัดอะตอมเข้ามานะครับผมกาโร่เขาไล่มาสับไปหนึ่งทีเฉาะเข้าไปแล้วก็ตามด้วยโกเคสึสาย damage ของเรานะฮะหมัดโกเคสึดูซิครั้งนี้เท่าไหร่ป้าก็ให้14 ล้านน้อยกว่าเมื่อกี้นะ2 ล้านนะก็จะอยู่ราวๆ14 ถึง 16 ล้านนะ ก็ยังโหหนักอยู่หนักอยู่นะถือว่าพลังยังโอเคอยู่นะ10 ล้านขึ้นนี้ถือว่าโอเคอยู่ของสายโจมตีของเรานะฮะแต่น่าจะติดคีย์ซะหน่อยนะเนี่ยแล้วก็ตามด้วงนะต่อยเข้าไปมาเดี๋ยวเราวนอีก turn ดูนะโกเคสึเราจะเก็บได้ไหม แต่ว่ากาโร่คงจะติดไม่ย่อท้อเป็นแน่แท้นะฮะมาถึงตาของเรายังนะฮะยังไม่ถึง turn ที่2ไปจิ้มไปปากเข้าไปตายไปแล้วนะฮะมาแล้วกาโร่เขาเข้ามาหมัด
終わりだ。
ปล่อยหมัดปล่อยหมัดมาปากเข้าให้
くたばれ。
สบายสบาย มาโกเกเซอร์เราเดียวเดียวเท่าไหร่เดียวเดียวเนี่ยเดียวเดียวเท่าไหร่ โอ้ย500,000เพราะติดไม่ย่อท้อเนาะมาทีนี้เขาลุกขึ้นมาจิ้มเราอีกแล้วสะบั้นแขนรีเลือดอีกแล้วรีเลือดอีกแล้ว ยังไม่จบยังไม่จบ ต่อยเข้าไปหลับไหมหลับไปแล้วมาชิมไปกระโดดเตะยอดหน้าบากก็ให้ไม่ตายเฮ้ยทุบอีกทีเรียบร้อยนะฮะก็นะครับผมเรียบร้อยนะกับโกเคสึนะของเราสาย damage ก็จะพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ประมาณ14ถึง16ล้าน17ล้านประมาณนี้นะ ก็ถือว่ารุนแรงรุนแรงรุนแรงเลยนะฮะเนี่ยแหละชอบมันตรงนี้แหละครับผมสาย damage มันก็ยังเป็นตัวที่โจมตีได้รุนแรงหนักหน่วงและหมู่ด้วยนะฮะโจมตีทุกตัวด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวต่อไปเราไปลุยในรูป โกเคสึ ลูกผสมนะครับผมระหว่างโจมตีกับ ใส่เซตสูตรนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่ยังไง เอาละฮะกลับมานะครับกับโกเคสึลูกผสมนะฮะระหว่างเป็นชุดสูตรนะเซตสูตรนะครับผมแต่ว่าเป็น ยังเป็นพลังโจมตีอยู่ยังเป็นพลังโจมตีอยู่ดังนั้นมันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะต่างกันตรงที่ว่าเราจะได้ option ของเซตสูตรที่เพิ่มการสะท้อน damage ของเรามานะสำหรับการยืนไปด้วยแล้วก็สำหรับเมื่อเคลื่อนไหวก็จะฟื้นฟูค่าอีก HP อีก 10% นะร่วมกับ ถ้าไม่ตายหมัดโกเคสึของมันก็ทำให้เรารีเลือดได้มากขึ้นนะครับผมนะดังนั้นนะครับผมค่าพลังรวมของเราก็จะเหลืออยู่5ล้าน7นะเมื่อกี้จาก5ล้าน9ใช่ไหมถ้าเราใส่เซตโจมตี แล้วก็ค่าพลังโจมตีจะเหลือแค่607,000นะจาก703,000เมื่อกี้นะครับผมส่วน HP เนี่ยเท่าเดิมเลยนะเพราะว่าเราเปลี่ยนแค่เซต อุปกรณ์สูตรเซตอุปกรณ์เฉยๆนะครับผมใส่เป็นเซตสูตรมาดังนั้นค่าพลัง HP ก็ยังเท่าเดิมประมาณเดิม นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าครั้งนี้เราจะทำ damage ได้น้อยลงเท่าไหร่นะไปลุยกันเลยเอาละฮะมาครับรอบแรกนะครับผมโกเคสึลูกผสมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังมันจะเท่าไหร่ยังไงนะฮะ มาแทงทอก็เปิดไปแล้วนะมาตัดอะตอมจากอะตอมิกคิททันนะฮะแล้วก็ตามด้วยกาโร่เข้ามาเฉาะแล้วก็ตามด้วยโกเคสึของเรานะฮะทำ damage เท่าไหร่หมัดโกเคสึใส่เข้าไปปาก็ให้เหลือ15ล้าน8เฮ้ยมันไม่เริ่มมันก็ไม่ต่างกันนะมันไม่ต่างมันอยู่ที่ว่า มันติดคีหรือไม่ติดคีนะสำหรับพลังโจมตีส่วนเรื่องที่ต่างนั่นก็คือแค่ว่า โกเคสึเราจะมีสะท้อน นะครับผมจะมีสะท้อนสำหรับ พวกที่โจมตีใส่โกเคสึเข้ามาแล้วก็สามารถรีเลือดเนี่ยอย่างเงี้ยรีแล้วนะครับผมได้เพิ่มอีก 10% อีกนิดหนึ่งส่วนค่าพลังโจมตีพอๆกันเลยพอๆกับใส่เซตโจมตีของกาโร่เมื่อกี้ที่ผมใส่เข้ามาเพราะว่า
終わりだ。くたばれ。
ตัวเซตสูตรอันนี้ก็เป็นสายโจมตีเต็มๆนะฮะ อัพเต็มดาวเต็มทุกอันไปเรียบร้อยนะฮะเคลียร์ไปเรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะมันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมมันจะต่างแค่ option ของเซตที่ใส่ไปนะกึ่งผสมโจมตีแรงด้วยนะแล้วก็มีสะท้อน damage เข้ามาแทนนะแล้วก็ รีเลือดด้วยเวลาเคลื่อนไหว นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเมื่อกี้นะพลัง damage โจมตีเนี่ยเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมอยู่ที่ 15 ล้านประมาณนี้จริงหรือเปล่านะครับมาเปิดด้วย Tank Top Master ของเขานะครับ Tank Top อบรัดเข้ามานะสร้างเกาะเข้ามาแล้วก็ตามด้วยอะตอมิก ตัดอะตอม กระจกไม่แตกกระจกไม่แตกก็ตามด้วยกาโร่เข้ามาเฉาะไปหนึ่งทีมาโกเคสึโชว์อีกทีเนี่ยหมัดโกเคสึนะครับผมไป ก็จะอยู่ที่ราวๆ15 ล้านเนี่ยนะ15 ล้านเกือบเกือบ16 ล้าน 15 ล้านเกือบเกือบลงมา 14 ล้านประมาณนี้นะครับผมค่าพลังโจมตีของเราลดมานิดเดียวนิดเดียวนะฮะไม่มากไม่มากไม่มากเท่าไหร่นะอยู่ที่ว่าคีไม่คีด้วย แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ เราสามารถยืนแล้วก็สะท้อน damage เขาไปได้ด้วย นะแล้วก็รีเลือดได้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับผมไปเดี๋ยวเราเคลียร์ตานี้จัดการกาโร่เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโกเคสึอีกสายหนึ่งนะโกเคสึสายแทงล้วนๆไปเลยนะโจมตีช่างมันโจมตีปล่อยมัน นะว่ามันจะได้เท่าไหร่มันจะยืนอึดได้แค่ไหนเราไปดูกันครับ เอาละฮะสายสุดท้ายของเรานะฮะที่จะต้องทำแน่ๆในอนาคตนะครับผมเพื่อจะเป็นตัวที่ยืนแทงแทนนะแทนด้วงของเราเราน่าจะเอาด้วงออกไปนะในอนาคตของเรานั่นก็คือโกเคสึสายแทงเต็มๆเลือดเพียวๆนะฮะไม่มีอะไรผสมนะครับผมก็เป็นชุดสูตรนะครับผมใส่เลือดแบบเต็มๆเลยนะอัดอัพแบบแน่นๆเลยนะครับผมฮะ6ดาวหมดทุกอัน และก็การ์ด buff เป็น HP หมดเลย แต่ว่ายังไม่ 6 ดาวนะ อันนี้เพราะว่าของด้วงผมไม่ได้อัพเต็มนะฮะก็จะมี HP 5 ดาวอันหนึ่งแล้วก็ 4 ดาวหนึ่งส่วนอันนี้เต็มอยู่แล้วเพราะเป็นอันเก่าของมัน นะครับผมดังนั้นทำให้พลังของเราเนี่ยเหลือ5ล้าน5นะพลังรวมนะส่วนนี่เลือดของเราขึ้นไปที่5ล้าน6เอาซีเอาซีก็เป็นลองๆก็กาโร่แล้ววะนะฮะ5ล้าน6นะส่วนพลังโจมตี drop ไปเลย นะครับผมจาก600,000กว่านะเหลือ300,000คือช่างมันนะเราจะยืนน่ะเราจะยืนน่ะ นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะยืนได้แค่ไหนจะแน่นแค่ไหนนะแล้วจะอยู่รอดถึง turn ไหนยังไงไปเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละฮะมาละครับผมโกเคสึสายแทงของเราใน turn แรกนะฮะเราได้จัดให้โกเคสึเรามายืนหน้าเลยนะมาเชิญลุมกระหน่ำมันฮะมาลงที่เราคนเดียวลงที่โกเคสึตัวเดียวอยากทำอะไรเชิญนี่เป็นไงไม่สะดุ้งอ่ะไม่สะกิดแต่โกบอกว่ายืนได้ทั้งวันนะซอมบี้แมนเข้ามาสะบั้นแค้นก็แต่ไม่ใช่เรามาแล้วตามด้วยโกเคสึของเราปล่อยหมัดไปดูซิจะได้เท่าไหร่ นะ พลังโจมตีไม่เหลือแล้วปากปากปากไปเหลือ6ล้านนะครับเพื่อนๆเหลือ6ล้านแต่ว่าดูเป็นยังไง มาสิต่อยกันเข้ามาอยากทำอะไรทำนะฮะโกบอกเชิญนะ1-6มาเลยมาเลยด้วงก็ด้วงโกกาลงกาโลมานะครับผมไปเราดูซิว่าเราจะอยู่ไปได้ถึง turn ที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มาถึงตอนนี้ยัง turn ที่1อยู่นะแล้วก็เอาเมลสกาดมาแชร์ damage นิดนึงนะฮะแล้วก็ กิโลกิโลเราก็ยังมีแชร์ damage ไปให้กิโลได้หน่อยมาแทงท็อปกระทืบมาอีกแล้วอ่ะพุ่งมาโอบรัดอีกแล้วไอ้ทำไมเลือดไม่ลดนะสิตัดกันหนับมาอีกแล้วนะฮะเลือดยังไม่ลดอีกนะครับผมมาแล้วก็ตามด้วยกาโลปล่อยหมัดมาป้าก็ให้ ยังดิยังฉันยังอยู่เฮ้ยเลือดลดบ้างปะเนี่ยเลือดลดบ้างปะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เรายังมีคอกิโลกิโลอยู่นะครับผมดังนั้นเดี๋ยวรอดู turn ที่3นะที่คอเกโล passive เกโลจะไม่ทำงานแล้วดูซิว่าโกเคสึจะยังยืนทนอยู่ได้หรือเปล่านะครับ นี่โจมตีกลับไปเหลือ4.9 ล้านแล้วนะครับผมตอนนี้ มาถึง turn ของเราโจมตีไปเรื่อยๆโจมตีไปเรื่อยเคลียร์เขาเลยดีกว่าป้าก็ให้แค่เตะก็พอนะถ้าหากจะขอได้นะครับผมมันก็ตามมาด้วย เอาไปล่วงมาแล้วนะฮะวัคซีนแมนเมลสกาดเรา นะแล้วก็ตามด้วยบีดคิงนะครับผมกาโร่เฉาะเข้าไปมารอบที่3เอาละครับ passive เกียโลไม่ทำงานแล้วนะฮะเลือดเราเหลือหลอดเดียวแล้วนะโดนแทงท็อปเขาพุ่งมาใส่อยู่ยังอยู่ไงตัดอะตอมมาอีก ก็ยังอยู่ไง มาสิกาโร่ว่าไงกาโร่ว่าไงปล่อยหมัดมาเด้ปาบเข้าไปนะฮะ ตึบก็ให้เป็นไงครับเมลสกัดบีดคิงเด้งมาเลยนะตอนนี้เหลือ2ตัวนะเหลือ โกเกสึเรากับเกียโลเกโลนะฮะผมมายังอยู่ไงสะท้อนไปด้วยเป็นไงแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึนะผมกระแทกเข้าไปเด็กกระแทกเข้าไปนะ ยังอยู่เป็นไงยังอยู่อ่ะก็ยังอยู่อ่ะครับนะฮะยังไม่ตายนี่รอบที่3แล้วนะมากระแทกไปเลยนะฮะตอนนี้ฝั่งเขายังเหลือ5ตัวนะยังเหลือ5ตัวนะแทงท็อปมาโอบลัดอีกแล้วนะฮะ โหสร้างโล่มาเงี้ยแล้วก็ตามด้วยอะตอมิกปาก็ให้แล้วก็มาดิกาโลมากาโลมาปล่อยหมัดเข้าไปอีกที ก็ยังอยู่นะฮะเลือดยังไม่ลดไม่ถึงครึ่งเลยนะมาสิมา ครึ่งแล้วมาได้เวลาเรารีเลือดแล้วนะหมัดโกเคสึใส่เข้าไปแบบเบาๆแต่ว่าเลือดเราเต็มอ่ะเลือดเราเต็มมาดูดิเลือดเราเต็มครับเพื่อนๆ กระแทกเข้าไปเอาซี่จาก5ตัวเหลือ2แล้วนะเฮ้ยมาเด้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยปล่อยหมัดของกาโลมาอีกทีนะฮะเกโลกิโลเราจะรอดไหมเกโลก็ยังรอดอยู่นะแล้วก็ตามด้วยโกเคสึของเรานะครับยังอยู่อ๋อโดนสะบั้นแขนเข้ามาจากซอมบี้เขารีเลือดไปอ้าวคุณรีเลือดตาเรารีเลือดมั่งครับเพื่อนๆหมัดโกเคสึนะฮะไปเข้าไปเลือดเต็มอีกแล้วสิเลือดเต็มอีกแล้วนะสินะฮะแล้วก็ตามด้วย เตะเข้าไปยอดหน้าติดไม่ย่อท้อหรอมาสิมาถึง turn ที่6แล้วครับเพื่อนๆปล่อยหมัดเข้ามาอีกรอบนึง บ้าก็ให้ อย่าว่าแต่โกเค็ทสึเลยฮะเกียโลยังไม่ตายเลยครับเนี่ยฮะเพราะได้ buff ของโกเค็ทสึไปด้วยนะ3รอบก็เลยยังยืนอยู่ได้นะครับผมหมัดโกเค็ทสึมารอบที่6ป้าก็ให้รีเลือดไปอีกที ไม่ถึงเวลา จบไปเลยดีกว่านะครับไม่ต้องรีอีกแล้วนะเรียบร้อยเป็นไงครับเพื่อนๆยื้อมาถึงรอบที่6นะโอ้โหอึดมากอะอึดมากอึดมากจริงๆนะฮะผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะจัดอีกแบบหนึ่งมาให้ดูกันแบบเต็มๆไปเลยว่ามันจะอึดถึกทนแค่ไหน โอเคไปดูกันเลยครับ เอาละฮะรอบสุดท้ายนี้นะมันก็ต้อง special กันสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาแบบโกเค็ทสึเดียวๆเลยนะเดียวๆแบบเดียวๆไปเลยอยู่คนเดียวเดียวๆนะฮะไม่เกี่ยวไม่คงไม่ใช่นะฮะมาเดี๋ยวเราเอาเกียโลออกด้วยเนี่ยเอาตัวอะไรก็ได้ใส่เข้ามานะครับให้มันครบคอพอนะเอาอะไรใครดี นี่แล้วกัน ปราบเขาให้นะให้มันครบคอนะขาดอะไรขาดอะไรขาดคอนี้ แม็กสายฟ้าแม็กสายฟ้ามานี่เพื่อนๆเราจะเล่นอย่างนี้เลยนะ เราจะเป็นคอและให้เป็นสะท้อนให้แบบหนักๆเลยเดี๋ยวนะอันไหนสะท้อนหนักๆอันนี้นะฮะอันนี้สะท้อนหนักๆเลยอีก 30% นะ หรือว่าจะเอาไม่ตายดิฮะไม่เอาเอาสะท้อนดีกว่าไปเพื่อนๆเราไปลุยกันเลยนะ 1v6 เลยนะ 1v6 เอาละครับรอบส่งท้ายนะครับของโกเค็ทสึนะฮะจอมพลังอึดถึกทนของเรานะครับผมเจอกับ6นะฮะ1ต่อ6อีกทีคราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะอยู่รอดได้ถึง turn ที่เท่าไหร่รอดไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมมาอันนี้รอบแรกนะครับผมก็ยังชิวๆอยู่นะฮะแต่นักมายากลเราล่วงมาแล้ว มาทีนี้เรารีเลือด ไปเข้าไปหมัดโกเค็ทสึ บาปก็ให้บาปก็ให้เอามาด้วงต่อยโดนสะท้อนนะมาด้วงต่อยโดนสะท้อนนะครับบ้าก็ให้ ก็ให้ ยังอยู่สิสะท้อนไปสินี่ไม่ใช่คอเกโลแล้วนะไม่มีเลือดด้วยนะฮะตอนนี้นะเรายังอยู่เหลือ5ตัวนะครับผมตอนนี้ ฟูบุกิน้อยจิ้มไปนะครับผมมาแม็กสายฟ้ากระโดดเข้าไปเตะ บ้าก็ให้แล้วก็โดนฉอแน่นอนหลับไปเถอะตอนนี้เหลือ3ตัวนั้นเพื่อนมาถึงรอบที่2ตามด้วยแทงท็อปเขาอบรัดมาปาก็ให้ปาก็ให้ ราชาทะเลลึกเราลงไปนอนแล้วนะครับผมเอาละโจสึก็นอนไปนอนตอนนี้เหลือโกเคสึเราตัวเดียวแล้วนะฮะกาโร่เราเข้ามาปล่อยมาอีกทีนึงสะท้อนกลับไปเลือดเป็นไงเลือดยังอยู่นะฮะมาขอรีเลือดทุกคนหน่อยดิเอายังนะฮะโดนสะบั้นแค้นก่อนโอ้โหโอ้โหลุมกันเข้ามาลุมกันเข้ามานะฮะตามด้วยยังอีกยังอีกนะฮะตามด้วยโกเค็ทสึของเราหมัดโกเค็ทสึอีกรอบนึงนะฮะรีเลือดกันไปนะรีเลือดกันแบบชิวๆเลือดเต็มอีกแล้วโอ้โหขึ้นมาที1,200,000ป่ะเมื่อกี้ใช่1,200,000ไหมดูไม่ทันหรือ120,000เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะครับผม เอาละฮะถึง turn ที่3แล้วโอ้โหนี่ก็โดนลุมอยู่นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ดูดิว่าจะยืนอยู่ได้ถึง turn ที่เท่าไหร่ถามว่าชนะไหม ไม่แน่เหมือนกันครับเพื่อนต้องลองดูกันนะฮะตอนนี้โอ้โห1-6แบบเต็มๆนะโดนปล่อยหมัดมาอีก บ้าค่ะให้ เดี๋ยวหมด turn หน้าโล่เราจะหมดแล้วนะ <laughs> โล่เราจะหมดแล้วนะโล่จาก passive 5ดาวม่วงของเราเนี่ยจะหมดแล้วนะ มา โอ้โหขอรีเลือดอีกทีนึงรีเลือดอีกทีนึง ป้าเข้าไป ผมจะดูว่ามันรีเลือดเท่าไหร่2,400,000เพื่อนๆโอ้โหเลือดกลับมาเต็มอีกรอบหนึ่งนะฮะ turn ที่4มา จัดกันเข้ามาเราจะยืนให้นายลุมเรา นะมาเลยทำอะไรเราทำมาเลยนะขออย่างเดียวหลังจากนั้น พาเราไปโรงพยาบาลด้วย <laughs> นะฮะมากาโร่ มีดีแค่นี้หรือยังไงหนักแค่นี้เหรอมา หมัดสะบั้นไอ้สปืนสะบั้นแขนของซอมบี้แมนรีเลือดคุณก็เข้ารีไปซี่รีไปซี่นะฮะผมคุณรีเหรอมาเรารีนะฮะหมัดโกเคสึตาเรารีมั่งป้าเข้าไป อ๋อเต็มแยะนะฮะรีอีก700,000 กว่านะ700,000 กว่า มา turn ที่อะไรเนี่ยรอบที่5ไอ้ฝั่งนู้นเหลือกี่ตัวแล้วเหลือ4ตัวแล้วนะ น่าเสียดายจริงๆนะที่ดวลศึกดวลเสาร์นี้ผมได้ฮีโร่อีกแล้วครับ ไม่งั้นนี่ถ้าได้ปีศาจเนี่ยจะเอาโกเคสึกับด้วงมายืนเป็น2ตัว นะดูดิว่าจะรอดไหมนะหมัดโกเคสึของเรารีเลือดกันอีกมา โอ้โหเต็มอีกแล้วเพื่อนๆมาแล้วก็ตามด้วยด้วงเขาต่อยเข้ามาสะท้อนกลับไปตายมั้งสิอ๋อแต่ ด้วงก็รีไง นะแล้วก็แทงท็อปโอรัสแล้วนี่ turn เท่าไหร่ turn 6แล้วนั่นเพื่อน ยังยืนอยู่อ่ะยังยืนอยู่เลือดเต็มเปี่ยมเลย ใส่เข้ามาใส่กันเข้ามาเดี๋ยวตานี้ต้องมีตายกันบ้างเหรอวะ เดี๋ยวต้องมีตายกันบ้างออกมารีเลือดอีกแล้ว มาสิก็มาสิก็มาสิครับ มาโกเคสึเรา ไปอีกรอบนึงรอบที่6แล้วเว้ย มีใครล่วงไหมไม่มีโอ้โหยังไม่มีแต่ว่าเกรดเลือดของฝั่งเรากับทีมเขาเลือดเราตัวเดียวเหลือเยอะกว่านะครับเพื่อนๆนะจากของเขา4ตัวนะครับผม เอาซิก็เอาซิ ต่อยเข้ามา turn ที่7เข้าไปสะท้อนกันบ้างสิครับสะท้อนกันบ้างสิครับ ป้าบเข้าไปนะมารีเลือดคืนครั้งนี้มันต้องมีตายกันบ้างสิ หมัดโกเคสึอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบที่7ปิวกันไหมไม่ปิวเฮ้ย เจอ PM 2.5 ไปไม่ปิวกันบ้างเหรอฮะ แทงท็อปเข้ามาโอบรัดอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่รอบที่8แล้วนะ turn ที่8แล้วนะ เฮ้ยทำไมเขาไม่ตายกันบ้างเนี่ยฮะการ่อปล่อยมาป้าเข้าไป ยังอยู่นะซอมบี้แมนเข้ามายิง ป้าเข้าไป ยังอยู่รอดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหมัดโกเค็ทสึของเรา ครั้งนี้มีศพ ครั้งนี้มีศพบอกเลย ครั้งนี้มีศพเป็นไง ดม PM 2.5 เข้าไป แทงท็อปล่วงไปแล้วนะฮะ มา turn ที่เท่าไหร่เนี่ย turn ที่ 9 แล้วเอาสิอะอยู่ถึง turn ที่ 10 สิมา มา ซอมบี้แมนมา รีเลือดกันเข้าไป รีเลือดกันเข้าไป มาตาเรานะฮะ หมัดโกเค็ทสึรอบที่ 9 ตายกันบ้างสิครับ เรียบร้อยฮะ โอ้โห เป็นไงเพื่อน ทนยืนอยู่ยันรอบที่ 9 นะฮะ ถึงต่อให้ถึงรอบที่ 10 ฝั่งเขาไม่ตายฝั่งเราเลือดยังเยอะกว่าเลยครับเพื่อนๆโกเค็ทสึเราเลือด 5 ล้านกว่านะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไงนะฮะ โกเค็ทสึทั้ง 3 สายทั้งสายโจมตีนะฮะ สายลูกผสมแล้วก็สายแท้งนะฮะ ที่ในอนาคตนี้เราควรจะต้องทำเป็นแท้งกันแน่ๆนะฮะ เท่าที่ตามที่ เพื่อนๆบอกมากันนะว่าหลังจากที่ยุงเข้ามาแล้วเนี่ยโกเค็ทสึเราเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนเป็นสายแท้งแล้วนะฮะ เพราะว่าต้องแท้งให้แล้วก็ให้ยุงเนี่ยเป็นตัวทำ damage นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะ อึดพอไหมฮะ โหผมว่าหยุดอยู่นานมากเลยนะ เป็นไงเพื่อนๆถึง turn ที่ 9 เลยนะครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวก่อนจากกันนะเพื่อนๆพอดีว่าผมก็ได้ไปทำการ แลก <laughs> ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มจากบอสตะขาบมานะฮะ รวมครบเป็น 20 อันพอดีเลยนะ 21 อัน เพื่อที่เราจะมาลองกันอีกสักรอบหนึ่ง นะ มาทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมว่าผมจะเกลืออีกไหมหลังจากผ่านมา 2 วันเนี่ยนะ ความเกลือผมยังอยู่ไหม เอาละนะฮะเพื่อนๆ อันนี้แบบเดียวๆ อันเดียวเพียวๆเลยนะ นั่นนะฮะวัน เดือน ปี ป้าก็ให้มัธยมเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม ความเกลือนี้ไม่เข้าใครออกใครจริงๆเลยนะฮะ option มา ป้าเข้าไป ป้องกันอัตราต้านทานแหม กำลังชอบเลยนะที่จริงเนี่ยผมกำลังหาอัตราต้านทานเลยนะเนี่ย นะแต่ข้างบนมันเป็นป้องกันอุตส่าห์อยากได้ HP เพราะว่าอะไรเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงพอดีว่า ไปได้เซตไอ้นี่มา เซตนักมายากลครับเพื่อนๆ แล้วมันได้สีทองมาพอดีเลย นี่ผมเลยเอามาใส่ให้เมทัลแบท นะครับนักมายากลนี่เป็นไงฮะโจมตี HP HP นะ แล้วมันมายากลเนี่ยมันเมื่อกระตุ้นต้านทานเนี่ยจะนำ damage ที่ได้รับ 10%ฟื้นฟูเป็นค่า HP ให้กับตน นะฮะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของตนอีก 8% ซึ่งผมเอามาทำ combo กับอันนี้นะ กับการ์ด buff ของผม อ้าว หาย การ์ด buff ไปไหนวะการ์ด buff ไปไหนวะการ์ด buff ไปไหนวะ นี่ครับ ผมจะเอาการ์ด buff อันนี้มาใส่เนี่ย ตอนโล่คุ้มกันถูกลดจำนวนลด 40% เปลี่ยนเป็นค่า HP นะเป็นไงเป็นยังไงนะฮะนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย นี่
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
นี่นี่นี่ เอามาสิมาสิแล้วมันอันไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง ชื่ออ๋อใช่นี่ไงเพื่อนๆมันมี2อันนะผมเก็บไว้แล้ว นี่นี่นี่ผมใส่ป้าบเข้าไปนี่นะฮะดังนั้นถ้าเราโจมตีแล้วเนี่ยมีโล่ขึ้นเข้ามาเนี่ยนะครับผมแล้วเมื่อโล่ลดลงปุ๊บนะฮะจำนวนลดลง 50% เปลี่ยนเป็นค่า HP 1 และ 50 แล้วนะ 50 แล้วนะแล้วก็ใส่มากับเซตนี้อีกนะฮะเมื่อกระตุ้นต้านทานจะนำ damage ที่ได้รับอีก 10% ฟื้นฟูเป็นค่า HP ครับตนดังนั้นมันจะฟื้นฟูเลือดอีก 60% เลยนะครับผมรวมๆกันแล้วนะดังนั้นจะทำให้ Metal Bat เราน่าจะอึดถึกทนดีเหมือนกันที่ผมจะทำเป็นฝั่ง อึดนะฮะฝั่งฮีโร่นะครับ นะสู้กับโกเคสึกับด้วงของฝั่งปีศาจ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ Metal Bat ของเรา นะโอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็น่าจะเป็น คลิปที่ช่วยในการตัดสินใจของเพื่อนนะครับว่าจะเล่นโกเคสึสายไหนดีแบบไหนดีแต่ที่จริงสำหรับผมแล้วเนี่ยผมชอบทั้งสองสายเลยนะแต่ก็ ผมเป็นสายแนวชอบ damage แรงๆแล้วก็จะชอบ โกเคสึสายโจมตีซะมากกว่านิดนึงแต่ว่า แท้งนี่ก็แบบโอ้โหอึดดีจังเลย ยังไงก็ไม่ตายแล้วทีนี้ถ้าไม่โดนพวก โบลอสเตะอะไรแบบเนี้ยนะ นะครับผมหรือยุงเฉาะอะไรพวกเนี้ยก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะทำเป็นแท้งและสามารถทน โบลอสหรือว่า ยุงได้ไหมนะครับซึ่งพอดีวันนี้ผมยังหาทีมที่ จะมาเตะผมเป็นโบลอสหรือว่าอะไรพวกนี้ยังไม่เจอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบไปด้วยเพราะเดี๋ยวผมต้องทำการกลับต่างจังหวัดอีกแล้วนะฮะดังนั้น วันนี้นะครับก็คงไม่มีไลฟ์สดนะครับศึกด่วนนะครับผมว่าผมต้องกลับต่างจังหวัดอีกแล้วนะฮะก็โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกันนะฮะวันจันทร์นี้นะครับผมก็จะมี Super Dark Child เข้ามาใน สุ่มตั๋วแดงนะครับผมถ้าใครยังไม่มี Super Dark Child หรือว่ามีแล้วและกำลังจะทำให้เป็น6ดาวอะไรพวกนี้นะอึดๆก็อย่าลืมจัดกันได้เลย นะครับนะส่วนสิ้นเดือนหน้าเนี่ย แน่นอนและก็น่าเนี่ยนะฮะเนี่ยดูดิดูป้ายมันดิเป็นรูปยุงแล้วว่าคิดดูดิดูป้ายเป็นรูปยุงแล้วว่าก็น่าจะเป็นยุงนะฮะน่าจะ 90% แหละไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผแน่นอนนะฮะสำหรับ ตัวฮีโร่ตัวใหม่ของเดือนหน้านะครับผมก็น่าจะเป็นยุงแน่นอนดังนั้นเราจะมาจัดกันแน่นอนนะครับจัดกันแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับผมไม่พลาดเลยตัวนี้ตัวทำ damage แบบ หนักขนาดนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วสำหรับนิดนึงนะเพื่อนๆสำหรับใครที่ อยากจะดูบีดนะครับผม Eternal Soul เดี๋ยวมีมาให้แน่นอนนะครับตอนนี้ผมก็ งูงูปลาปลาไปเรื่อยๆ ก็ ทำมา ค่าพลังแล้วก็ดาเมจแล้วก็พวกตัวละครมาอยู่ในน่าจะแบบ พอสมควรแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะตัวละครของในเกม Bleach Eternal Soul ของผมให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็เลยต้องเล่นสับๆกันไปนะ2เกมก็ถือว่าดีเหมือนกันมีอะไรมาให้เล่นเพิ่มขึ้นมานะฮะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะตอนนี้นะฮะโควิดก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิม นะครับผมเนี่ยผมเดินทางต่างจังหวัดผมก็ยังต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนไม่ไปในที่ชุมชนนะครับผมแออัดอะไรพวกนี้ก็ยังถือว่าเสี่ยงอยู่ นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมระมัดระวังตัวเองให้ดีเหมือนเดิมด้วยนะครับผมอย่าเพิ่งลดเกราะป้องกันออกมานะฮะใส่หน้ากากกันด้วย นะครับโอเควันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ